ลักษณะการทำสงครามก็มันเป็นสงครามรบในเมืองกับรบในป่าก็เป็นสงครามกองโจรนะครับมันไม่ได้ต้องการอาวุธหนักหรืออาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงเนี่ยเสมอไปมันจะใช้อาวุธเบาบ้าง คือจริงๆแล้วไอ้ระบบคิดแบบนี้นะครับต้องทำทั้งสงครามกองโจรสงครามประชาชนหรือสงครามตามแบบโดยใช้อาวุธหนักนะครับเข้าไปบดขยี้ศัตรูหรือเข้าไปติดตั้งตามแนวพรมแดนอะไรต่างๆเนี้ยนะครับมันก็มีมานานแล้วมันเป็นหลักนิยมของ กองทัพพม่าเลย เอ๊ะเนี่ยมันเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าฝ่ายต่อต้านเนี่ยมีลักษณะของ chain of command ที่ใกล้เคียงกับทหารประจำการมากขึ้นทั้งที่นักรบอาจจะเป็นนักรบจรยุทธ์หรือค่อยๆฝึกหัดให้เข้าสู่โหมดประจำการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ง่ายเลยสำหรับกองทัพพม่านะครับที่จะไปบดขยี้ฝ่ายต่อต้านให้พ่ายอย่างรวดเร็ว ผมประเมินดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าในปีนี้สถานการณ์ก็ค่อนข้างยื้อเหมือนกันทหารพม่าอาจจะแพ้ก็ได้นะครับแต่ว่าณวันนี้เขาทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้แพ้
ฝั่งของรัสเซียนะคะที่ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของทางกองทัพพม่าเหมือนกันนะคะถ้าอาจารย์ประเมินด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะคะเขามี พละกำลังนะคะมีความสามารถในการที่จะช่วย support กองทัพพม่าได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าตอนนี้รัสเซียก็อยู่ในสงครามกับยูเครนนะคะแล้วมันก็ยาวนานมาอันที่จริงก็อาจจะเกินกว่าที่ใครหลายคนแล้วก็รัสเซียคาดคิดด้วยซ้ำไปนะคะเขายังต้องมีสิ่งที่เขาต้องรับมือนะคะเขาจะช่วยพม่าได้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งหรอกครับคงไม่สามารถจะช่วยได้เยอะเพราะรัสเซียก็ติดขัดมีปัญหาแต่อย่างที่ผมนำเรียนไปว่ามันมี MOU มีกรอบความร่วมมือทางทหารมันก็อยู่ที่ทางมินออนไลน์กองทัพพม่าด้วยว่าคุณจะ หาเม็ดเงินอย่างพอเพียงในการเข้ามาซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์กับรัสเซียไหมนะครับถ้ามันพอเพียงและเป็นกรอบข้อตกลงทางทหารของทางรัสเซียก็พอจะจัดหาให้ได้อยู่บางส่วน แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่า กองทัพพม่าก็ผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์เองได้ นะครับหมายถึงว่าเขาไม่ได้นำเข้าจากต่างประเทศอย่างเดียว ก็จะมีโรงงานผลิตอาวุธนะครับเช่นอาวุธเบาต่างๆเช่น เครื่องยิงลูกระเบิด ปืนเล็กยาวปืนประจำกายต่างๆก็จะมีเขตอุตสาหกรรมอยู่ที่เมืองแปรใช่ไหมครับแล้วก็เมืองอื่นๆหรือว่าศูนย์กลางของกองทัพภาคทหารบกของพม่าเนี่ยมันก็จะมีโรงงานผลิตอาวุธตัวนี้นะครับเพราะนั้นแล้วลักษณะการทำสงครามต้องเข้าใจนิดนึงว่ามัน มันเป็นสงครามรบในเมืองกับรบในป่าก็เป็นสงครามกองโจรนะครับเป็นสงครามที่ต้องใช้ทหารราบเยอะนะครับในการเข้าไปรักษาฐานที่มั่นแล้วก็ลุกลับล่นถอยรบในที่ราบรบในป่ารบอะไรอย่างเงี้ยมีจรยุทธ์ในป่าจรยุทธ์ในเมืองผสมกันไอ้ลักษณะการรณรงค์สงครามแบบนี้นะครับมันไม่ได้ต้องการอาวุธหนักหรืออาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงเนี่ยเสมอไป นะครับเสมอไปมันจะใช้อาวุธเบาบ้างแต่ก็จะมีอาวุธหนักเนี่ยยิงเสริมใช่ไหมครับเหมือนที่ผ่านมาทหารพม่าก็จะยิงปืนใหญ่ใช้เครื่องบินรบนะเข้าไปถล่มเป้าหมายหรือใช้อาวุธที่มันเป็นระเบิดที่มีอานุภาพเข้าไปเป็นแรงหนุนนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้แบบเต็มเต็มท่งๆเสมอไปมันก็ยังใช้อาวุธเบาอาวุธเล็กอยู่นะครับเพื่อเข้าไปต่อสู้กับฝ่ายต่อต้านไอ้ลักษณะแบบนี้นะครับมันก็ทำให้ กองทัพพม่าก็อาจจะยังพอไหวในบางสมรภูมิ เพื่อจะยืนระยะในการรบต่อไปได้นะครับแล้วก็ข้อจำกัดของสมรภูมิภูมิประเทศต่างๆมันก็ ไม่สามารถจะแบบจะใช้อาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง นะเช่นขีปนาวุธยุทธศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ก็ยากอยู่ที่จะเอามาใช้เพราะว่ามันก็ด้วยข้อจำกัดของลักษณะของสงครามแล้วก็ภูมิประเทศแต่ว่าที่คุณกีตาร์ถามมาเรื่องรัสเซียเนี่ยผมให้ข้อมูลนิดนึงนะครับว่า ถ้าเราย้อนไปดู ทหารพม่าในช่วงปีคศ 2005-2006 มันเป็นช่วงที่ รัฐบาลสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับนำโดยพรรครีพับลิกันจอร์จ W. บุชเนี่ยช่วงเวลาใกล้เคียงกันนั้นเนี่ยเขาก็ยกทัพไปถล่มอิรักถล่มอัฟกานิสถานแล้วไปล้มระบอบเผด็จการ แล้วก็สร้างวัฒกรรมทางการทูตบอกว่าทหารพม่าเป็นด่านหน้าแห่งทรราช ไปเชื่อมโยงกับเกาหลีเหนือเชื่อมโยงกับรัฐที่
อืม
ดูเป็นรัฐที่เป็นรัฐไม่ค่อยเข้าสายตาของสหรัฐดูจะนอกคอกหรืออันธพาลไปบ้างนะครับ ในเวทีระหว่างประเทศหรือเสถียรภาพระหว่างประเทศเพราะนั้นในช่วงเวลานี้มันก็ทำให้กองทัพพม่าช่วงนั้นเนี่ยมีการขุดอุโมงค์ด้วย มีการเพิ่มแสนยานุภาพทางบกนะครับวางโครงข่ายป้องกันการโจมตีทางอากาศแล้วก็มีไปติดต่อกับกองทัพรัสเซียและเกาหลีเหนือมากขึ้นนะครับมีการปรากฏตัวของช่างเทคนิคเกาหลีเหนือที่กรุงเนปิดอร์ นะครับมาสาธิตเรื่องขีปนาวุธยุทธศาสตร์อะไรทำนองนี้หรือ Tunnel Warfare สงครามอุโมงค์นะครับมีนาย ทหารพม่า ไปอบรมที่โรงเรียนทหารของรัสเซีย นะครับเป็นรุ่นๆเลยเป็นระลอกเป็นระลอกและมีการตั้งกองพันพิเศษขึ้นมานะครับของกองทัพพม่าและบุคลากรในกองพันนั้นเนี่ย ไปเรียนที่รัสเซีย นะครับหรือแม้กระทั่ง มีข่าวรั่วไหลออกมาว่า ทหารพม่าอยากได้อาวุธนิวเคลียร์หรือเปล่าโดยใช้โมเดลจากรัสเซียและเกาหลีเหนือ
อืม
นะครับอันนี้มันก็เกิดขึ้นหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าณวันนี้ สถานการณ์ที่ดูเหมือนทหารพม่าจะ ตะวันตกก็ยังไม่ชอบเขานะครับรัฐบาล NUG ก็ดูมีความสัมพันธ์กับตะวันตกรัฐบาล NUG กับ กองกำลัง PDF และชนชาติพันธุ์หรือแม้กระทั่งจีนนะครับที่อาจจะช่วยกลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่มเนี่ยก็เข้ามาไล่ตีทหารพม่าจนแพร่ระบาดไปทั่วประเทศไอ้ภาวะแบบนี้ในทางทฤษฎีรัฐศาสตร์การทหารนะครับมันจะ ในบางระบอบทหารรอบโลกนะครับมันจะบีบคั้นว่าเมื่อคณะนายพลถูกตีให้หลังชนฝามันไม่มีทางเลือกอื่นนะครับนอกจากจะต้องเป็นรัฐแสนยานุภาพให้ได้ไอ้ความเป็นรัฐแสนยานุภาพเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองล่ม
อืม
นะครับมันก็ทำได้หลายแบบหนึ่งก็คือ สั่งซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จากประเทศพันธมิตรที่ขายอาวุธให้นะครับกับ2ก็คือใช้ความรุนแรงแบบบ้าระห่ำเหมือนกันนะครับในการจัดการกับฝ่ายต่อต้านจัดการกับประชาชนที่สงสัยว่าเป็นสายให้กับฝ่ายต่อต้านและที่สำคัญก็คือมันจะบีบคั้นให้มีการเกณฑ์กำลังพลเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อเอาคนมาเป็นทหารแล้วอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของกองทัพเนี่ยแหละคือธรรมชาติของรัฐแสนยานุภาพซึ่งผมคิดว่าทฤษฎีนี้มันค่อนข้างจะเห็นชัดในกรณีของการตัดสินใจของมินอองหลายและโซวินล่าสุดในวันนี้นะครับ
แล้วการเก็บกับทหารหรือว่าการเพิ่มกำลังพลนี่ก็กำลังเพิ่มขึ้นแล้วนะคะเมื่อสักครู่ที่อาจารย์พูดถึงว่าเรื่องของการที่จะเพิ่มแสนยานุภาพอย่างหนึ่งนะคะก็คือการเพิ่ม
แล้วการเกณฑ์ทหารหรือว่าการ
กำลังนะคะหรือว่าความสามารถทางการรบทางอาวุธนะคะแล้วก็มีเมนชั่นไปถึงด้วยว่าอาจจะต้องมีการใช้อาวุธหนักนะคะระดับนิวเคลียร์หรือเปล่ามาจาก ประเทศที่น่าจะเป็นพันธมิตรนะคะหรือว่ามีแนวคิดคล้ายๆกันนะคะมันรุนแรงไปถึงจุดนั้นหรือยังหรือว่ามีความเสี่ยงไหมที่ณวันหนึ่งมินอ่องไลน์ต้องตัดสินใจแบบนั้นกองทัพพม่าเพื่อความอยู่รอดต้องไปถึงจุดนั้น
ผมก็ว่ามันก็ คือจริงๆแล้วไอ้ระบบคิดแบบนี้นะครับระบบคิดที่ ต้องทำทั้งสงครามกองโจรสงครามประชาชนหรือสงครามตามแบบโดยใช้อาวุธหนักนะครับเข้าไปบดขยี้ศัตรูหรือเข้าไปติดตั้งตามแนวพรมแดนอะไรทำนองนี้นะครับมันก็มีมานานแล้วมันเป็นหลักนิยมของ กองทัพพม่าเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นสงครามประชาชนภายใต้เงื่อนไขสมัยใหม่ คือเขาจะวาง ลักษณะการป้องกันประเทศออกเป็นชั้นๆนะครับ หมายถึงว่าถ้า ป้องกันประเทศในเขตพื้นที่ชายแดนอาจจะรบกับกองทัพประเทศเพื่อนบ้าน นะครับเขาก็จะใช้ conventional warfare หรือสงครามตามแบบว่าเอาอาวุธหนักนะครับ จรวดพื้นสู่พื้นพื้นสู่อากาศปืนใหญ่อัตราจรอะไรเงี้ยเข้าไปปิดชายแดนนะครับแล้วก็เพื่อป้องกันการบุกรุกแต่ว่าถ้า กลไกการป้องกันประเทศตัวนี้มันเฟลเนี่ยมันก็จะมีสงครามจรยุทธ์นะก็คือถอยเข้าที่ลึกนะครับรบหน่วงเวลาค่อยๆกัดกร่อนล้างผลาญศัตรูจนย่นระย่อแล้วก็เข้าตีอะไรทำนองนี้นะครับแต่ว่าถ้าเฟสนี้มันล้มเหลวอีกก็จะใช้ people warfare จริงๆเลยก็จะเกณฑ์ประชาชนนี่แหละนะครับเข้ามาร่วมรบกับกองทัพเนี่ยรวมถึงอาจจะเป็นโล่ช่วยป้องกันทหารประจำการได้ด้วยนะครับเขาก็จะเป็นสงคราม3ตัวเนี่ยผสมผสานกันไป นะครับทีนี้เขาก็ จะวางว่าถ้า ถ้ามีมหาอำนาจบุกหรือประเทศเพื่อนบ้านบุก นะครับหรือมีการกบฏลุกฮือภายในประเทศแล้วมันเป็นสงครามกลางเมืองเขาจะเทน้ำหนักไปที่ warfare ตัวไหนลักษณะไหน นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะหลักนิยมของกองทัพพม่านะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่ผมเคยนำเรียนไปแล้วว่าฝ่ายต่อต้านเขาก็มีนวัตกรรมทางการทหารมีการปฏิรูปนะครับหลักนิยมหรือลักษณะการรบนะครับฝ่ายต่อต้านณวันนี้มีการสร้างระบบกองทัพภาคขึ้นมา คือเอาประเทศพม่าเป็นตัวตั้งแล้วแบ่งออกเป็นคอมมานด์ใช่ไหมครับเช่นกองทัพภาคเหนือใต้ออกตกกลางอะไรทำนองนี้นะครับมันเพิ่มเอกภาพบังคับบัญชาในการทำให้รัฐบาล NUG โดยเฉพาะภาคกลาโหมสามารถไปควบคุมสั่งการกองกำลัง PDF LDF ซึ่งมีหลายกลุ่มสารพัดกลุ่มเนี่ยนะครับให้อยู่ภายใต้โครงสร้างการบังคับบัญชาที่ดูจะมีเอกภาพมากขึ้นและลักษณะนี้ มันก็ไปซ้อนทับกับลักษณะการบังคับบัญชาของกองทัพบกพม่าด้วยเพราะว่ากองทัพบกพม่าก็เอาประเทศพม่าตั้งแล้วผ่าออกเป็น10กว่าภูมิภาคทหารบกใช่ไหมครับแต่ว่า PDF NUG ก็ทำแบบนั้นเหมือนกันแต่มีสัก 5-6 นะครับแต่ว่ามันไปครอบทั่วประเทศพม่าเลย เอ้เนี่ยมันเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าฝ่ายต่อต้านเนี่ย มีลักษณะของ chain of command ที่ใกล้เคียงกับทหารประจำการมากขึ้นทั้งที่นักรบอาจจะเป็นนักรบจรยุทธ์หรือค่อยๆฝึกหัดให้เข้าสู่โหมดประจำการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ง่ายเลยสำหรับกองทัพพม่านะครับที่จะไปบดขยี้ฝ่ายต่อต้านให้พ่ายอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าฝ่ายต่อต้านกำลังเรืองอำนาจและสามารถจะโจมตีทหารพม่าได้มากขึ้นแต่ก็นั่นแหละนะครับก็นั่นแหละนะครับไม่ใช่ว่าทหารพม่าก็จะแพ้ได้ง่ายด้วยนะครับเพราะว่ามันก็ยังยื้อกันอยู่แบบนี้เพราะว่าทหารพม่าเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญการสร้างรัฐผ่านยุทธสงครามนะครับเขาเชี่ยวชาญในการใช้ความรุนแรงในการบดขยี้ศัตรูแล้วเขามีการปรับหลักนิยมของกองทัพเนี่ยนะครับมาเป็นระยะระยะตามความเปลี่ยนแปลงของโลกสมัยใหม่ทั้งปัจจัยภายในและภายนอกประเทศเพียงแต่ณวันนี้สิ่งที่เป็นจุดคับขันก็คือว่าประชาชนไม่ภักดีต่อทหารพม่า
อืม
นะครับประชาชนไปภักดีต่อฝ่ายต่อต้านเป็นจำนวนมากนะครับแล้วที่สำคัญก็คือรบมา3ปีแล้วกำลังพลหลักอ่อนล้าจริงๆขวัญเสียนะครับแล้วก็คิดถึงลูกเมียคิดถึงครอบครัวก็มีทหารแปรพักเยอะดังนั้นทางแก้ที่ไม่มีทางอื่นแล้วก็คือต้องใช้กฎเหล็กเข้าไปเกณฑ์ประชาชนเข้ามาเป็นการบังคับนะครับอันนี้ว่ามันจะจบลงยังไงเนี่ยมันก็อยู่ที่การวางแผนของเสนาธิการกองทัพทั้งสองฝ่ายความพร้อมของกำลังพลนะครับจริงแล้วฝ่ายต่อต้านก็มีจุดลุ้นเหมือนกันว่าคุณจะรักษาความสามัคคีของกองกำลังที่มีสารพัดกลุ่มเนี่ยจะทำยังไงใช่ไหมครับเมื่อรบกันไปสักพักหนึ่งบางทีอาจจะบางกลุ่มอาจจะบอกว่าเฮ้ย เขตควบคุมของเราเนี่ยจะอยู่ตรงนี้แต่ผู้ที่ร่วมรบเนี่ยควรจะต้องถอยออกไป
อืม
ใช่ไหมครับแต่นี่ถ้าไม่ถอยออกไปเนี่ยก็จะแก้ปัญหากันยังไงนะครับจะใช้ระบบแกนนำร่วมหรือจะมีวิธี conflict management อย่างไรหรือจะทะเลาะเบาะแว้งกันตรงนี้ก็น่าคิดเพราะฉะนั้นผมประเมินดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าในปีนี้สถานการณ์ก็ค่อนข้างยื้อเหมือนกันทหารพม่าอาจจะแพ้ก็ได้นะครับแต่ว่าณวันนี้เขาทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้แพ้นะครับก็มาดูกันว่ามันจะยืนระยะได้ยาวนานแค่ไหน